สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel นะครับประเด็นที่จะพูดถึงวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องต่อเนื่องนะครับเชื่อว่าหลายท่านอาจจะได้เห็นภาพกันไปแล้วสำหรับ Florian Wirtz ในการมาตรวจร่างกายกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ถือได้ว่านี่เป็น Official อย่างแน่นอน นอกจากนั้นยังเป็นเรื่องราวของ หก นักเตะที่จะลุ้นรับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกโดยสมาคมนักเตะอาชีพหรือ Professional Professional Football Association ของอังกฤษน่าเชื่อถืออย่างยิ่งเพราะเป็นการเลือกโดยนักเตะอาชีพด้วยกันนะครับมี หก คนด้วยกันว่าจะมีใครที่จะได้ลุ้นกันบ้างและแน่นอนเรื่องของ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับโอ้หลายท่านก็ยังไถ่ถามกันมาเรื่องการสมัครอะไรต่างๆวันนี้ก็ สรุปมาให้เข้าใจง่ายๆนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลายท่านก็เริ่มที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับมีการซื้อแพ็กเกจนะครับมีการเบอร์เดิมย้ายค่ายอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปนี้ครับเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยตัวช่วยครบทุกช่วงเวลาชุดเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาปกติ สองพันสองร้อยหกสิบ บาทเฉพาะผู้สั่งซื้อ ไลน์ Official Account Dip ซี บี ดี by Jackie เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สนับสนุน ซี บี ดี สารสกัดจากกัญชงนะครับธรรมชาติไม่ใช่ยาเสพติดมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ สนับสนุน ซี บี ดี เท่ากับสนับสนุนช่อง JK Jackie Channel นะครับเราเป็น partner กันและพิเศษนะครับสำหรับผู้ชมนะครับท่านที่สนใจโดยเฉพาะเรื่องของ gummy อีกหนึ่งโปรสามแถมหนึ่ง ซี บี ดี gummy สีเขียวนะครับ สีเขียว ซี บี ดี gummy สูตรภูมิคุ้มกันช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียดนะครับคุณผู้ชม โปรดีไม่ควรพลาด ราคาแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทจากปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ สามแถมหนึ่งนะครับตัวนี้ครับ นี่ gummy สีเขียวอ่า นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งโปรนะครับอีกหนึ่งโปรสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบแบบ gummy นะครับอันนี้สีเขียวนะครับอ่า ก็สอบถามได้ทาง ไลน์ แอด ดิฟ Jackie นะครับอ่ะมากันที่อีกหนึ่งลูกค้าอ่ะคอมเมนต์ของลูกค้าเอ่อก็มี feedback กลับมาน่าสนใจนะครับผมยกตัวอย่างมาจากดิฟเนี่ยครับประสบการณ์ดีๆจากลูกค้าของเราก็ขอบคุณทุกความไว้วางใจด้วยนะครับอย่างเช่นผมกินดิฟ gummy อิมมูนสีเขียว นอกจากช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันแล้วใจสงบไม่หัวร้อนเวลาเชียร์บอล จัดจากลิงก์นี้ตามพี่ Jackie วันก่อนครับวันนี้รับของแล้วบริการดีครับเพิ่งจัดมา สามสี่ วันก่อนตอนแรกนึกว่ากัญชาพอฟังพี่ เจ เค พูดเลยลองเปิดใจดูแอดมินแนะนำดีมากเคยลองเมลาโทนิกแล้วไม่ work มาเจอดิฟเจ้านี้คือจบเลยหลับแบบผู้ดี <laughs> หลับแบบผู้ดียังไงหลับไม่กลนใช่ไหม <laughs> หลับสนิทก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมอ่าเรื่องของ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกการดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหหลายท่านก็ไถ่ถามมามันเยอะมากนะบางทีอย่างว่าแหละเวลามีการโปรโมทไปเนี่ยมันก็จะต้องมีข้อสงสัยเอาง่ายๆหลักๆเลยนะครับลูกค้า เอ ไอ เอส ก่อนเอาลูกค้าก่อนนะครับท่านที่ใช้บริการ เอ ไอ เอส ทุกประเภททั้งมือถือรายเดือนเติมเงินเน็ตบ้านเน็ตบ้านก็ เอ ไอ เอส Fiber แล้วก็ Free บี บี Fiber Free นั่นแหละครับเขามีสองแบบนะ ดูพรีเมียร์ลีกครบสามร้อยแปดสิบนัดแบบไม่มีพลาดอันนี้เป็นดีล Early Bird ครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงเก้าสิงหาคมอย่างที่บอกรายเดือนเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท จากราคาปกติสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็คือลูกค้า เอ ไอ เอส ก็ ในส่วนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ต้องดูเพิ่มตรงนี้นะครับแต่เป็นราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดอยู่แล้วนะครับส่วนลูกค้าเบอร์เดิมย้ายค่าย ผมแนะนำเลยเพราะว่าผมเองก็ ไปย้ายค่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ห้า จี Max Play Premier อันนี้คือลูกค้าย้ายค่ายลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่อ่าย้ายค่ายกับเปิดเบอร์ใหม่เนี่ยจะเริ่มต้นรายเดือนเนี่ยหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนนะครับแต่ว่าผมอะไปตอนนี้เขามีโปรนะลดมาอีกร้อยหนึ่งครับเหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่ผมได้มานะครับแล้วก็ดูพรีเมียร์ลีกฟรีหนึ่งปีเลยนะครับแล้วตอนนี้เราก็เหมือนกับเราย้ายเครือข่ายมาใช้เป็น เอ ไอ เอส นะครับก็มีเน็ต ห้า จี เต็มสปีดดูพรีเมียร์ลีกครบพร้อมกับบันเทิงเต็มรูปแบบจาก เอ ไอ เอส Play และ Monomax นะครับ ส่วนเน็ตบ้านจากลูกค้าใหม่อ่าลูกค้าใหม่ผมก็ย้ายนะครับเริ่มต้นเพียงหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนอินเทอร์เน็ตห้าร้อยคูณห้าร้อย เมกะบิตใช่ไหมครับดูพรีเมียร์ลีกครบหนังซีรีส์ข่าวไม่มีสะดุดนะครับ ง่ายๆนะครับในในช่องทาง เอ เอส เอ ไอ เอส เนี่ยมันจะมี เอ ไอ เอส Play ใน เอ ไอ เอส Play ก็จะมีช่อง Monomax Standard ซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกต่างๆนานาส่วน beIN Sports เนี่ยไม่เกี่ยวนะ beIN Sports นั้นเป็นของ เอ ไอ เอส เดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้าเก่าเขาจะมี เอ ไอ เอส บวก beIN อะไรของเขาใช่ไหมเอ่อหนังอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้หมายถึงว่าหนึ่งอุปกรณ์นะแต่ถ้าคุณซื้อพรีเมียร์ลีกเพิ่มไปอ่ะคุณก็จะได้เพิ่มไปอีกหนึ่งช่องทางนะครับส่วนทาง อ่า Monomax เป็นแอป ถ้าคุณมีสมาร์ททีวีหรือว่า สมาร์ทโฟนเนี่ยคุณโหลดแอปพลิเคชัน Monomax ทั้ง Android ก็ทางถ้าเป็นทีวี Android ก็ทาง Google Play ใช่ไหมแอปพลิเคชัน App Store ของ Apple เนี่ยทั้งสองทางได้หมดโหลดแอป Monomax ตามช่องทางของตัวเอง แล้วก็เข้าไปในนั้นเขาก็จะง่ายมากแอป Monomax นี่กดสมัครนะครับก็จะได้ชมสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีนะครับก็อย่างผมเนี่ยก็ย้ายเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับวันจันทร์นี้ก็จะเริ่มอยู่ค่ายใหม่นะครับแต่ก็ ในส่วน beIN Sport ของผมเนี่ยผมซื้อไว้เป็นแอปเฉยๆซื้อของซื้อของ beIN Sport ไว้แล้วปีละพันกว่าบาทเองนะครับ ซื้อซื้อแบบ เขาเรียกว่า ราคาถูกมากนะครับซื้อไว้แล้วผมซื้อไว้แล้วนั้นผมจะดูแอป beIN เนี่ยในในใน สมาร์ทโฟนของผมอยู่นะครับหรือว่าใน iPad ของผมนะครับส่วนคุณผู้ชมก็ที่สมัครหรือว่าเป็นลูกค้า เอ ไอ เอส ก็สบายอยู่แล้วเพราะคงจะได้ดู beIN Sport ของของของตัวเองเดิมอยู่แล้วแล้วก็บวกพรีเมียร์ลีกแต่ว่าพรีเมียร์ลีกก็ต้องจ่ายเพิ่มนะแต่จ่ายเพิ่มถูกไงหนึ่งเก้าเก้านะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็เท่ากับว่า สำหรับ ถ้าเป็น ห้าจี Max เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ คงจ่ายเงินเพิ่มอีกไม่ถึงสองร้อยบาทก็ได้ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีก หมดเลยนะครับแล้วก็ใน เอ ไอ เอส คุณก็จะได้ชมพรีเมียร์ลีกผ่าน Monomax นะครับเขาจะมีแอปของให้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็น เรื่องราวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในลิขสิทธิ์ใหม่นะครับเริ่มต้นกันนิดนึงนิดนึงนะครับเข้าใจกันตรงกันแล้วนะครับง่ายๆเลยลูกค้า เอ ไอ เอส อยู่แล้วเนี่ยมันต้องได้สิทธิพิเศษอยู่แล้วล่ะซื้อในราคาหนึ่งเก้าเก้ากับ ปีหนึ่งก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมอ่าส่วนคนที่ไม่ใช่พวกเปลี่ยนเบอร์พวกย้ายค่ายเบอร์เดิมย้ายค่ายก็ต้องมาเข้า มาเป็น ไอ เอ เอส ก่อนแต่ก็ต้องจ่ายในราคาต่อเดือนก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเออใช่ไหมอืม อ่ะก็นี่ หลายคนก็บอกเออ บางคนก็บอกง่ายบางคนก็บอกยากนะอ่าแล้วแต่นะครับส่วนเรื่อง Florian Wirtz นะครับคุณผู้ชม ซึ่งการตรวจร่างกายมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก่อนที่จะเซ็นสัญญาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ ก็มี ข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเวียสจะใส่เสื้อเบอร์อะไรนะครับก็บอกคุณผู้ชมว่า สมัยเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นเขาใส่เบอร์ยี่สิบเจ็ดก่อนจากนั้นเมื่อสองฤดูกาลที่ผ่านมาเขาย้ายมาเป็นเบอร์สิบ เบอร์สิบก็เป็นเบอร์ตามตำแหน่งที่เล่นนะครับ เอ่อและทีมชาติเยอรมนีเนี่ยเขาใส่เบอร์สิบเจ็ดนะเพราะนั้นก็ลิเวอร์พูล อย่างที่บอกไปเบอร์สิบเจ็ดมันเป็นของเคอร์ติสโจนอ่าเบอร์สิบเป็นของอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ เพราะฉะนั้นเบอร์ที่น่าจะว่างสุดนะครับน่าจะเป็นเบอร์ ยี่สิบเจ็ดในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นเพราะตอนนี้มันยังไม่มีการย้ายนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเวสก็คงจะไม่ซีเรียสกับเบอร์เพราะเป็นผู้มาใหม่นะครับมันไม่จะไม่มีการเปลี่ยน เอาของแม็คคาลิสเตอร์มาให้หรืออะไรต่างๆนะครับมัน ผมว่ามันก็คงเป็นจุดที่ละเอียดอ่อนเกินไปสักหน่อยนะครับเบอร์ก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ทางฝั่งเยอรมนีเขาก็พูดถึงว่าการที่เวียสมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับมันอาจจะเป็นข้อดีสำหรับตัวนักเตะได้เสริมกระดูกเสริมประสบการณ์ ให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าวงการฟุตบอลเยอรมนีล่ะ ก็ต้องขาดนักเตะ ดาวรุ่ง พรสวรรค์แล้วก็มีความสามารถเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย บุนเดสลีกาก็คงจะต้องค้นหาสตาร์คนใหม่แน่นอนเวียสเป็นเยอรมันแท้ๆเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าก่อนหน้าเวียสเนี่ยทุกคนก็คงจะพูดถึงเมซุตโอซิลแต่นั่นก็คือตุรกี เลือดตุรกีเข้มข้นที่มาอยู่ในเยอรมนีนะครับมาเติบโตแต่ว่านี่คือเยอรมันโดยสายเลือดเพราะนั้นการขาดตรงเนี้ยมันก็ต้องรอดูว่าทีมเยาวชนของแต่ละทีมเนี่ยใครปั้นได้ดีขนาดไหนนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเวียสเป็นนักเตะเยาวชนโคโลนก่อนที่เลเวอร์คูเซ่นเขาจะดึงมานะครับ ดึงมาแบบ มีข้อขัดแย้งกันแล้วครับเพราะทีมเพื่อนบ้านเพื่อนเขาเรียกว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับนั้นทีมอื่นไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นเองก็ตามดอร์ทมุนด์นะครับหลายต่อหลายทีมนะครับซึ่งในช่วงหลังบางบาง บางสโมสรก็ไปดึงนักเตะแบบอายุ สิบเจ็ด สิบแปด มานะจากลีกอื่นด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าเรื่องของการปั้นนักเตะบุนเดสลีกาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สำหรับฟลอเรนเวียสกับการมาเล่นให้กับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลก็จะได้ใช้ประโยชน์ของเวียสในเรื่องของมิติในเกมรุกอย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไปตั้งแต่หลายคลิปที่ผ่านมานะครับตอนนี้ทุกคนคงจะรอแค่ว่าภาพชูเสื้อชูผ้าพันคออย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ ปิดท้ายด้วยนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีโดยสมาคมนักเตะอาชีพอังกฤษนะครับ Professional Football Association นะครับ Pro Football Association พี เอฟ เอ ว่ากันว่าเป็นรางวัลที่นักเตะใครที่ได้รางวัลนี้ถือว่าสุดยอดเพราะเพื่อนร่วมอาชีพคุณเป็นคนโหวตให้อ่าแต่คุณไม่ไม่มีสิทธิ์โหวตเพื่อนร่วมทีมตัวเองนะ <laughs> อ่ะทั้งหกคนนะครับนอมินีก็คือประกาศชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ในกลุ่ม top four นะครับไม่มีแมนซิตี้เลยฮะ ในกลุ่ม top six เอา top six ก็แล้วกันนะลิเวอร์พูลสองคน โมซาร่ากับอเล็กซิสแมคคลิสเตอร์ นิวคาสเซิลคืออเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับสิบห้าก็จริงแต่บรูโน่แฟร์นันด์ครับอันนี้ก็โอ้โห เอกฉันท์นะผมว่าแล้วก็ โคลพาเมอร์ของเชลซี เดแคลไลส์นะครับของอาร์เซนอล คือถ้าถามผมนะ อันนี้อาจจะมองว่าเอ้ยผมเข้าข้างหรือเปล่าแต่ผมมองว่า ในใจผมในหกคนเนี่ยผมเลือกไว้สามอะ สามเนี่ยก็มีบรูโน่เป็นหนึ่งนั้นครับบรูโน่แฟร์นันด์ผมว่าโดดเด่นกว่า อิซักแล้วก็โคลพาเมอร์ซึ่งจะมีช่วงที่หลุดแต่บรูโน่แฟร์นันด์ไม่ว่าทีมแมนยูก็จะยังไงก็เขายังคงความสามารถอยู่เช่นเดียวกับเดแคลไลส์ก็จะมีช่วง drop ๆอยู่บ้าง นะครับอีกสองคนผมก็จะมองเป็น ของลิเวอร์พูลนะอเล็กซิสแม็คคลิสเตอร์กับ โมซาลาห์ถ้าผมเรียงหนึ่ง สอง สามเนี่ยผมจะเรียงหนึ่งอเล็กซิสสองโมซาลาห์สามบรูโน่แฟร์นันด์นะครับอ่านั้นเพื่อนร่วมอาชีพคนอื่นเขาจะเลือกใครก็ เรื่องหนึ่ง ประกาศและมอบรางวัลวันที่สิบเก้าสิงหาคม ที่แมนเชสเตอร์ครับก็จะเป็นน่าจะเป็น ช่วงวันอังคารวันพุธนะเป็นช่วงกลางสัปดาห์เพราะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเขาเริ่ม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอ่ะสิบเก้าก็วันอังคารเออนะสัปดาห์แรกพอดีก็จะได้ฉลองกับนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีในฤดูกาลที่ผ่านมาใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืม ซี บี ดี สารสกัดจากกัญชงธรรมชาตินะครับไม่ใช่ยาเสพติดมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งโปรแบบจุดคุ้มนะครับทั้งสองโปรอ่าถ้าใครอยากได้ อ่าทั้งหมดเลยนะครับ สี่แพ็กเกจนะครับทั้งสาม สามซองกับ สาม gummy กับหนึ่ง oil เนี่ยนะครับก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าอยากได้ gummy อย่างเดียวเนี่ยแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ซื้อ สาม แถม หนึ่ง โปรดีอย่างนี้มีที่ไหนนะครับ